สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone Four นะคะ วันนี้พอลล่ามาบุกตลาดเมืองจีนนะ ก็คือจะมาย่อย skill ทำใบบวกเสื้อผ้าขายด้วยทุน เก้าร้อย เค นะคะ มาดูกันว่าเราจะได้สัมผัสความเป็นสุลต่านกับเขาบ้างหรือเปล่า อันนี้รู้มาจากวงในนะคะว่าช่วงนี้ skill บวกศูนย์กำลังมาแรงนะ ก็คือเราซื้อ skill แล้วมาย่อยสดๆได้เลยนะ ไม่ต้องใช้ใบบวกนะคะ มาลองดูกันนะว่ามันจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่านะ เก้าร้อย เค นะคะ ก็จะได้ประมาณร้อยกว่า skill นะคะ รอบแรกก็จะงงๆนิดนึงนะคะ ซื้อ skill มาไม่เต็มช่อง อ่ะ ลองย่อยกันดูนะคะ มันจะได้ประมาณ ห้ารอบนะคะ เก้าร้อย เค อันนี้พอลล่าก็ขอไปอย่างว่องไวนะ ช่วงที่กดซื้อ skill ก็จะตัดออกนะคะ เพราะว่ามันจะช้า แล้วก็ช่วงที่ทำการย่อย skill นะ ก็จะเร่ง speed ให้มันไวขึ้นด้วย ก็มาดูกันนะว่าย่อย skill บวกศูนย์ ร้อยแปดสิบ skill นะคะ จะได้อะไรบ้าง จะได้ regen untouch หรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ราคาใบบวก regen เนี่ย ถือว่าราคาดีมากๆเลย สองร้อยหกสิบ บาทนะ ถ้าเป็นเงินโอนนะคะ มาดูกันว่าเราลงทุน เก้าร้อย เค หรือ สี่สิบ บาทนะคะ ประมาณ สี่สิบ บาทนะ มันจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดได้ regen หนึ่งอันน่ะ ก็ถือว่ากำไรแล้วนะ หรือถ้าไม่ได้ regen ได้เป็นแบบวิญญาณอะไรนะ ที่เขาไว้ทำใบ unique อะ วิญญาณ powerful นะคะ กี่อันเดีย ห้าอัน ห้า สี่ ยี่สิบ โอ้ สอง เอ็ม เอาแค่สามอันให้ได้ก่อน <laughs> แล้วกันนะ ตอนนี้ราคาใบบวก unique มันประมาณ สาม สามแสนกว่านะคะ ไม่ถึงสี่ สี่แสน ไม่ถึง สี่ร้อย เค ดีนะคะ เพราะว่าหักภาษีอะ สมมติเราตั้ง สี่ร้อย เค หักภาษีมันก็จะเหลือ สามแสนเจ็ด สามแสนแปด หรือเปล่า ค่ะ ตกเป็นเงินโอนก็ประมาณ สิบหก บาทนะคะ สามร้อยแปดสิบ เค กดเครื่องคิดเลขแล้ว กดไป ย่อยไปสองรอบแล้วนะ ยังไม่ได้อะไรแหลมๆเลยนะ เห็นมีแค่ normal หนึ่งอันกับ unique หนึ่งอัน ตายแล้วราคาสองอันนี้รวมกันยังไม่ถึง ร้อยเค เลย คุณพระ อันนี้ต้องเร่งสร้างผลงานนิดนึงนะ ต้องสปีดนิดนึงนะคะ สวดมนต์ตอนนี้ทันไหมอะ แต่จริงๆแล้วนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะ ไม่ว่าจะเซิร์ฟไหน เซิร์ฟ Golden Soft เซิร์ฟ จี จี จนมาถึงเซิร์ฟ Extreme ดวง แย่มากๆเลยนะ เป็นคนที่ดวงเข้าขั้นกากมากๆเลย เหนื่อยมากนะฮะ มาดูกันนะ นี่คือแบบตั้งใจดูมากเลย เพ่งกระแสจิตอย่างแรง ไม่มีอะไรออกนะคะ รอบนี้ เมื่อกี้น่าจะเป็น normal นะ ได้ normal เพิ่มมาหนึ่งอัน unique ยัง อยู่ที่เดิมนะ มิสซรี่เอามาทำอะไรเยอะแยะ โลเอาไว้ทำใบบวก middle ได้นะ แต่เหมือนเซิร์ฟนี้นิยมกันหรือเปล่าคะ ใบ middle เอาไปไอ้นี่ได้นะ เอ่อ ตีบวกเสื้อผ้า แคทไฮยูนิคอะ แล้วไปย่อยได้นะ ทำวัตถุดิบใบบวกนะคะ ขาย คลิปหน้าเรามาลองทำ เอ่อ วัตถุดิบไหม ไปเหมา ไปเหมาแคทไฮ แคทยูนิค มาตีบวกกัน เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆ powerful นะคะ เมื่อกี้ powerful ออกนะ มาแล้วนะ สี่ร้อยเค ของเรานะ หลอมๆ สิบหกบาท ซื้อกาแฟได้ครึ่งแก้ว <laughs> ขออีกสัก สองสาม อันน่ะ มานะ มานะ มาอยู่นะ รอบนี้ดีนะคะ แต่ว่า มันรอบ รอบที่สี่เลยไง มันเหลืออีกรอบ ได้อีกรอบนึงอะ จะไหวไหมเนี่ย นะ powerful มาหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ยูนิคเพิ่มมาอีกหนึ่ง ตอนนี้นะ ลุ้นนะคะ กับรอบสุดท้ายว่าจะได้อะไร ไปกันเลยฮะ ตึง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 ตะลึงตึงตึง เพลงเก่ามากอะ ไม่น่าร้องเลย บอกอายุจริงๆ ตอนนี้คือต้องฝากความหวังไว้กับรอบนี้แล้วนะ รอบสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้รีเจนรอบนี้คือแบบร้องไห้อ่ะ มีร้องไห้อ่ะ แย่อ่ะ มารอลุ้นกันนะคะ เพราะว่าที่ย่อยมาทั้งหมดสี่รอบอ่ะ มีของที่ได้ราคาก็คือ powerful แค่อันเดียวเองนะ สามร้อยแปดสิบ เค นะคะ มันก็คือยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ เราลงทุนไป เก้าร้อย เค นะคะ กำหมัดแล้วนะตอนนี้นะ มาดูกันนะว่ารอบนี้ โอ้ ได้ powerful มาอีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือ powerful สองอัน ก็ยังไม่รอดอยู่ดีนะ จากการขาดทุนนะคะ สองอัน แปดร้อย เค นะ ยังไงอ่ะ อีก ร้อย เค อ่ะ เอาจากไหนอ่ะ ขออีกอันหนึ่งได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะ สรุปก็คือเจ๊งนะ โอ้โห ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะ คลิปนี้นะ ลงทุน เก้าร้อย เค แต่ได้ของราคา แปดร้อย เค นะ แต่พอลล่าคิดว่านะคะ ควรจะเน้นปริมาณดีกว่าไปเน้นบวกสูงๆนะ เพราะเห็นได้ชัดเลยนะว่ารอบแรกๆอ่ะ ของมันไม่ออกนะคะ มาออกรอบหลังนะ ก็ฝากให้ใช้จักรยานในการชมกันนะคะ ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปร้องไห้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ